เปิดกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน ควบ 2 เดือน สวัสดีครับ พบกับ TA Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณข่าวจากเว็บไซต์มุมข่าว .com นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทางช่องของเราก็ยังมาเกาะติดข่าวคราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าหลายคนนะครับก็ยังรอคอยกันอยู่นะครับสำหรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทนะครับ จากกรณีมาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาทดำเนินการมาครบแล้ว 1 เดือน มีจำนวนการลงทะเบียนทั้งสิ้นรวม 28.8 ล้านรายการด้วยกันนะครับ ปิดรับลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2563 หากการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้วนะครับ ยังคงเหลือผู้ลงทะเบียนจำนวน 24 ล้านรายด้วยกันนะครับ โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านรายนะครับ คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านรายนะครับ มีผู้เข้าข่ายที่จะสามารถได้รับสิทธิ์ชดเชยรายได้ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ประมาณ 16 ล้านรายด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 10.6 ล้านรายนะครับ และกระทรวงการคลังได้โอนเงินช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 7.5 ล้านรายอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน จนถึงวันที่ 29 เมษายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานะครับ นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่าในวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ จะมีการโอนเงินช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับสิทธิ์อีก 4.8 แสนรายนะครับ ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านรายนะครับ จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม 2563 นี้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับจะได้เงินของรอบเดือนเมษาด้วยนะครับ รวมเป็น 2 เดือน โดยขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน 2563 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ หากได้รับสิทธิ์นะครับ จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด นี่ก็เป็นข่าวคราวเกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกันนะครับสำหรับกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทควบ 2 เดือนนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชาวเราไม่ทิ้งกันทุกท่านนะครับได้เข้าไปเช็คสถานะล่าสุดทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับและขอเป็นกำลังใจและลุ้นช่วยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชาวเราไม่ทิ้งกันทุกท่านนะครับและขอให้กำลังใจว่าทุกท่านต้องก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ